เที่ยงวันนี้นะคะเราจะมาติดตามสถานการณ์ของโรคเมอร์สที่ประเทศเกาหลีใต้กันก่อนนะคะ ซึ่งณขณะนี้เองในส่วนของผู้เสียชีวิตจากโรคดังกล่าวที่ประเทศเกาหลีใต้ก็เพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ด คนแล้ว ในส่วนของประเทศไทยค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคก็เตือนผู้ที่จะเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดค่ะ นายแพทย์โสภณ เมฆธนอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวถึงสถานการณ์โรคเมอร์สขณะนี้ยังน่าเป็นห่วงจึงขอให้ผู้ที่ต้องเดินทางไปมาในประเทศกลุ่มเสี่ยงอย่างเกาหลีใต้ให้ดูแลรักษาตนเองโดยใส่หน้ากากอนามัย
ตอนไปเนี่ยเราตรวจเช็คสุขภาพนะครับ แล้วเราก็ให้ความรู้นะครับ เรื่องของเมอร์สเนี่ยไปแล้วต้องระวังติดต่ออย่างไร หลัก ๆ เลยที่หนึ่งคือคืออย่าไปสัมพันธ์ติดต่อใกล้ชิดกับคนป่วย เช่นมีใครป่วยเป็นไข้หวัดหรือปอดบวมเนี่ยไม่จำเป็นอย่าไป สัมพันธ์เกี่ยวข้องใกล้ชิดนะครับ
นอกจากนี้ขอให้ล้างมือบ่อยๆและหลังการเดินทางในช่วง สิบสี่ วันถ้ามีอาการไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอให้ใส่หน้ากากอนามัยและรีบไปพบแพทย์ในทันที ด้านสถานการณ์ในประเทศเกาหลีใต้กระทรวงสาธารณสุขได้แถลงว่ามีผู้เสียชีวิตจากไวรัสเมอร์สล่าสุดอีกหนึ่งคนเป็นสตรีซึ่งติดเชื้อในโรงพยาบาลในกรุงโซลทำให้มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คนแล้ว นอกจากนี้ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สี่ คน รวมยอดผู้ป่วยในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน โดยเกาหลีใต้มีผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากไวรัสเมอร์สมากที่สุดรองจากซาอุดิอาระเบีย ขณะที่บริษัทห้างร้านและธนาคารในเกาหลีใต้ซึ่งรวมทั้งวูริแบงก์ธนาคารใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศเริ่มติดตั้งกล้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของพนักงานซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งในการป้องกันแม้ขณะนี้การแพร่ระบาดของไวรัสเมอร์ยังอยู่เฉพาะภายในโรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์ยังไม่มีการแพร่ระบาดในชุมชนก็ตาม